เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับนะก็วันนี้อยู่กับผมเจนข้ามจานเขมนะครับนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ของ Ruby ใช่ปะวะจำชื่อ map ไม่ได้เหมือนกันจะเป็น map ผีนะครับที่ <coughs> ผมคิดว่ามันน่ากลัวนะเพราะว่าจากภาพปกภาพโปรไฟล์ภาพโพสเชี่ยโคตรน่ากลัวเลยทุกคนโอเคก็ไม่ <coughs> ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับว่า map นี้เนี่ยมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนนะครับนะเออผมก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะดูช่องอื่นมาแล้วแหละแต่ว่านะเราก็ไปดู reaction การกรี๊ดของช่องผมอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นอะไรไปโอเคครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยก็วันนี้นะครับเราก็มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับนะก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับเมกาเนะกับอินเวอร์สนะครับแนะนำคนดูหน่อย
เออ
ไอโยมินาซังวาตาชิโนวเดส
สวัสดีครับผมเมเกนครับ
อืม เราพร้อมที่จะไปตะลุย map ของจูดี้หรือยังวะเพื่อนๆอุ้ยแต่ข้างแต่ข้างหน้านี้สวยมากเลยนะเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลยต้นมงต้นไม้
เล่นไงวะ ไอ้เข็มเข็มมันเสียงอื้อมันกล้องด้วยนะ
หาว่า ใช่เหรอ
เออลองตายมันกด reset เดี๋ยวมันอื้อแบบกล้อง
เออเราก็ reset character ดิ
ไหนลองดูดิ
ไอ้เข็มไปไหนเนี่ย
อื้อ
เออ
มันแตกไปแล้วเว้ย
เออณเมืองฮอลลีวูดเป็นเมืองเมืองหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเมืองที่ราบรื่นอบอุ่นสวยงามและเป็นที่ท่องเที่ยวสำหรับนักท่องเที่ยวหลายๆคนและตอนนี้พวกเราก็มาท่องเที่ยวในเมืองฮอลลีวูดและกำลังจะไปสวนสนุกที่มีชื่อว่า จูดี้ เป็นสวนสนุกในตำนานที่เราคิดว่าเป็นสวนสนุกที่น่าจะสนุกมากๆด้วยการที่เล่าขานและเล่าสืบต่อกันมา และก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะไปตะลุยสวนสนุกของจูดี้กัน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาเที่ยวสวนสนุกกันนะคะ จูดี้สวนสนุกหรรษา เฮ้ยมันไม่เหมือนเกมผีเลยวะมันดูแบบว่าอืม
ไม่เลย เนี่ยจอดี้
ดูหน้าหน้าตาแล้วแบบเกมน่ารักมากโอ้แต่ว่า <laughs> โผล่มานี่ไม่ค่อยน่า
<laughs> น่ารักมากไหมว่าเข็ม
<laughs> มันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยอะ
อ๋อแบบนี้คุณคุณ
เราเราวิ่งได้เราสามารถวิ่งได้ด้วยการกดชิปแสดงว่ามันต้องมีการหนีพวกแบบตัวประหลาดผมว่านะมีแน่นอน
เอ้ย
เฮ้ย
กดอะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
ไม่รู้
ไอ้สวิตช์สวิตช์รถไฟมึงกดแล้วมึงรีบขึ้นมานะเว้ย
อ๋อเหรออ๋อนี่ขึ้นแล้วขึ้น
โอเคโอเคเอ้ยเราด้ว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 ยโอเ
วิ่ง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 ขึ้นมาวิ่งขึ้น
นั่งกับกูนั่งกับกู
ค
มาโว้ย
นั่งกับกูนั่งกับกูมึงอยู่ไหน
กูอยู่ข้างหน้ากูอยู่ข้างหน้ามึง
กูอยู่ข้างหน้าไอ้
ไอ้เหี้ยกูอยู่หลังสุดเลย
เอา
เอาชิบหาย
ชิบะอุ้ยมืดมาก เฮ้ย
กลัวไอ้
เชีย ทุกคนเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้
เหี้ยเจอมึงก็เจอก่อนนะ
ฮะแล้วกูอยู่หน้าสุดไงประเด็น
มึงเจอมึงเจอก่อนนะ
กำลังอยู่ดีเปล่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงบ้างตอบกูหน่อย
อร่อยมากกูอยู่หลังสุดกูอยู่ที่คนตัวเลยเฮีย
<laughs>
เปิด night vision ได้ไหม night vision ติดหัวกูเนี่ย
โอ
กดเอ็นเปิดเล้ยช่าง
ยแย่แล้ว
มืดจังอ่ะ
เฮ้ย
มันกดไม่ได้สับแค่ตัว dummy
เฮ้ยเราเจอป้าป้าที่ไหนวะเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ไงนี่ข้างๆไงมีเตารีดด้วยเขากำลังรีดผ้าอยู่
ไหนเห็นป้าไหนเลย จอร์ดี้
ไม่น่าเดี๋ยวเราต้องเจอเว้ย
เฮ้ย นี่ไงยองแยงยองแยงห่อเหี่ยวมาแล้วนี่ไง
อืม อ๋อเหี่ยวไงเออโล่งแล้ว <laughs> อ๋อเหี่ยวไง
<laughs> กูนึกว่ากูอยู่ในดรีมเวิลด์แล้วก็มีล่องแก่งอะ
เออจริงเหมือนล่องแก่งเลยเออกูหลุดรถไฟกูหลุดรถไฟเอ้า
ไอ้เหี้ยล่องแก่งก็ เฮ้ยจริงดิเอ้า อยู่ไหน
เอ้า มึงไปกดที่อะไรโซนอะไรอีกแล้วเนี่ย
ป่ะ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 ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นอ่ะกูแค่อยากลุกเปลี่ยนมาที่นั่งด้านหน้ากับมึง
อะไร ขึ้นได้ยัง อ๋อไปด้วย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 ได้ไหม
นี่นี่นี่ไอ <laughs> เฮ้ยกูอยู่ด้านในเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้เอ้ยกูโดดกูโดดข้ามหมวยเนี่ยไม่ได้
เหี้ย
อะไรวิ่งตามมาวิ่งตามมา
ใครใครสอนมึงเฮียนั่งรถไฟ
เออ กูล่วงลงน้ำไปแล้ว
ปีนไปปีนมาวะฮะ
เออตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมาเข็ม
กูล่วงลงน้ำไปแล้วทุกคน
เออจังหวะนี้แหละ
โอเคเอ
รถไฟช้าอย่างนี้เกณฑ์นั่งด้วยเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
อ คือกระโดดมาแล้ว
กูก็อยู่ข้างหน้าไง
ไปนั่งด้วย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 เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเรือจมเรือจม
เห็นปะเออจมน้ำจมน้ำ
เฮ้ยเรือจม ลุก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 
เออ เออ
ไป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 นี่อะไรอ่ะ
คือให้กูว่ายน้ำหรือยังไงวะไม่เห็นจะมีเกณฑ์เนี่ย
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะทุกคนเหมือนจะเป็นหุ่นเศษกระป๋องที่แบบกำลังโดนกระทำชำเรามานะกูว่า
เนี่ย
<laughs> มึงเลิกพูดทำหนึ่งกันนาที
เข้ามาสมองมึง ทำไมสมองมึงคิดแต่เรื่องงี้วะ
ไปเปิดแล้ว
โอเค
แล้วทำไมเราไม่นั่งนิ่งๆเหมือนคนอื่นเขาบ้างวะเมื่อกี้
เราแม่งสนจัดเลยเว้ยทีมเรา
พวกมึงแม่งสนไอ้เหี้ยพวกมึงแม่ง
เออเราสนใจ
เฮ้ยเมฆไฟกระพริบทุกคนดูตรงนั้น
สน
เฮ้ยนี่ไงมัน
ข้างหน้าเรา
เอ
เออไฟแค่ประกาศ
อมาสวัสดีที่ลินดาลินดาลินดาแล้วสรุปเป็นชื่ออะไร
โธ่ ไม่ต้องมาสวัสดีผมหรอกพี่ลินดาไม่อยากรู้จัก
ทำไมผีมันหน้าโง่ๆจังวะไม่น่ากลัวเลย
จอร์ดี้
เออมันไม่น่ากลัวเมฆมันไม่น่ากลัวทุกคนมันไม่น่ากลัวนะครับลองดูไปเรื่อยๆมันเป็นเกมที่ตลกเป็นเกมที่สนุก
ไอ้จอดี้ จริงจริง
ไม่น่ากลัวอ่ะผมพูด
ตลกมาก
ไอ้เหี้ยมืดๆนี้ไปเกมตลกมั้งไอ้สัตว์
เลย <laughs> ไปไปเฮ้ยไฟกระพริบด้วยนะ
เอาตลกก็ทำนี้กันด้วย
เฮ้ยไปดูดิไฟกระพริบ
เอาไปทางไหนดีขวาและซ้ายดีตรงไปเลย
เฮ้ยเราไปซ่อมไฟดีกว่าเมฆเราเป็นเออมึงเป็นช่างไฟไหมเนี่ยเหรอไป
จะไป ไม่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 ใช่ยังไม่ใช่กูไม่ใช่ช่าง
ซ่อมไฟ ไม่ ไม่ใช่ช่างนะ มึงเป็นไร
กูคือมังกร
มามาก่อน
เฮ้ยมีท่อด้วย
เฮ้ยมีทอยมุดด้วยโอ้ทอมแอนเจลี่ปะเนี่ย
มุดได้แล้วนี่ไง
ตื้อเด้อตื้อตื้อตื้อเด้อตื้อตื้อ
เก๋มุดได้ อ้าวเนี่ยมึงวิ่งเข้าไปเลยเหรอมึงไม่คานเลยเหรอ
ตื้อเด้อตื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 ้อ กูคานมาเลย
ไม่รู้เมื่อกี้อยู่ๆกูอ่านวะ
อ้วโอ้โหตูดเหม็นมากพวกมึงไอ้เหี้ยล้างตูดมาปะเนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึงเลยโอ้โหหันตูดให้กูด้วย
โอ้ไม่เป็นไรกูปรับจอเวิร์ดได้วะ
อุ้ยเมฆ ขวาร้ายซ้ายดีอีกแล้ว ทุกคนเนะไปไหน ขวาแล้วกันไปตามคลิกซ้ายเหรอ
เออที่ท้ายเปิดไฟ
อ๋อนี่ไง
กูนี่ไม่ชอบไฟนะกูพูดอะไรเงี้ย กูพูดตอนไว้เวลาเจอมึง
ฮึบโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะ
เฮ้ย
อะไรเหี้ยอะไร
เฮ้ยมันกลับมาทำไมล่ะ
ใครทำอะไรหล่น
อ๋อถังน้ำมันหล่นเฉยๆคิดมากเราอะ
อ๋อ อ๋อคิดมากอย่าตกใจนะทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่อะไรอ่ะเราสามารถอ่านอ่านได้ด้วย ช่างมัน เฮ้ย
อันนี้เหรอ
มีเสียงด้วยเมฆ
เหรอกูเปิดเพลงอยู่ดิ
โอ้โหเปิดเพลงกัน <laughs> ไอ้นี่เล่นเกมผีเปิดเพลง
กูฟังเพลงอาหมวยหายอยู่
กูกูไม่ได้ยินเสียงอะไรทางนั้นนะกูไม่ได้ยินเสียงอะไรทางนั้นนะกูเป็นเสียงไว้อยู่
กูฟังเพลงอาหมวยหายอยู่
ไอ้บ้า ไอ้บ้ามึงจะได้อรรถรสในการเล่นเกมผีวะ
ล็อก
ได้
ไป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 ได้ยังมึงได้ยัง
มึง
Satisfy I
ทำนี่ยังร้องเพลงโดเรมอนไล่ผีอยู่เลยเฮีย
think ทำไมไม่มีเจ้าของ
ปวดหัวเลยเฮีย
มึงเจอกินดามาร้องเพลงโดเรมอนไล่ผีเหี้ย
เฮ้ยติด ติดอะไรวะ
โอ้ยติดหัวผีติดหัว
หัวติดแฮ่
เชี่ยนี่
เฮ้ยรายการเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อรายการ
รายการเด็กเขมรายการเด็ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย
โอเคโอเค
ไอ้เฮียมึงจะทำให้เด็กใจแตกเลย
ขอโทษนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงรอกูด้วยดิไอ้เหี้ยไม่รอตากล้องเลยอะ อยู่ไหน
อ้าวจูจูตัวเหี้ยอะไร
อยู่ไหน
โอ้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 
เฮ้ยเสียงอะไร
อ้ายตายแน่
มานี่เร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เฮ้ยทำไมกูไม่มุดเลย
เฮ้ยเฮ้ยกูกูมาเลยกูมาเลยกูช่วยกูด้วย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวทำไมกูไม่ตายวะแล้วทำไมเมื่อกี้กูมุดได้เลยวะ
เฮ้ย
เอ้ยมัน
มึงอยู่ไหน
อ๋ออ๋อมันไม่ไล่กูมันไม่ไล่กูมันไม่ไล่กู
เชี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มาช่วยกูก่อน
อู้
มึงเชื่อกู วิ่งดิสัตว์
ว้า
บั๊กอยู่นี่เหรอเนี่ยก็ว่าทำไมมันง่ายจัง
มันติดบั๊กตรงนี้อ่ะสวัสดีพี่ ว้า
มามามา
โอ้ไอ้เข็มจะไปอะไรกับมันดิ
อย่าอย่า
อ๋อกูตายเออเฮ้ยมีแสง
อย่า
วิ่ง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 เน่วิ่งเร็ว
หนีหนีข้างออกข้างออกข้างออก
โอ้ยเรากำลังจะตาย วิ่ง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 
วิ่งทางออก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 
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้เน่ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ ชิบหายแล้ว
วิ่งทางออกมึงวิ่งทางออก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 
ออกยังไงวะ
ไปเร็วไปเร็ว
กูทีมึงอยู่ไหน
ไปเร็ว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 ทางนี้ทางนี้
ตัวใครตัวมันแล้วมึง
เน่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 มากู
ไปแล้ว
อยู่ไอ้เหี้ยมากูก่อนดี
เน่มากู ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมึงไอ้พวกโลโซโลไอ้โซโลทั้งไง
นี่ปะวะนี่ปะวะ
มึงจำไอ้หุ่นที่มันติดบั๊กได้ไหมตรงนั้นน่ะ
ซ้าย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 ปะ ซ้าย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 
อยู่จำก็ได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้
ไม่ได้โว้ยไอ้เหี้ยมึงก็หนีเอาตัวรอดอยู่คนเดียวเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
จำไอ้ที่หุ่นมันไล่มึงไหมได้ไหมไอ้เขตรงนั้นแหละ
ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมึงพากูกลับมาจุดเริ่มต้น
เออเออเอามึงเอาเข็มหลังหลังหลังไอ้โซโลที่หายเลยพวกมึง
มาเร็ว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 
ไปเกณฑ์หลังมึงหลังไป
อะไร
โอ้ my god
เล่น Roblox
อ้า
เล่น Roblox ไงวะฮะ
สามสองหนึ่งวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายตาม
เออเออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว วิ่ง
ซ้าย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 
วิ่ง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 
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่ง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 
ซ้ายอยู่มันติดมัดอยู่หันขวาหันขวา
เอ้ยชิบหายละชิบหายละเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
เล่นระบอก ตามมายังโอเคมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว
ดีมันไม่มีเวลาบอกไอ้สติ
ให้ไวเลยให้ไวเลยจังหวะเนี้ย โอ้ยเกือบตาย
ดีมันมีเวลาบอกไอ้พวกโซโลทั้งหลาย
ไอ้เหี้ย
กูกูวิ่งตามไอ้เหี้ยเข็มไอ้เหี้ยเข็มมันก็พากูกลับมาที่เดิมไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
วิ่งไปวิ่งมากูกลับมาจุดเริ่มต้นเฉยเลย
เอาเหรอ
หายพวกโซโลไอ้สัส
ไอ้อย่างนี้ชอบเลยสัตว์
ไอ้พวกโซโลมาตามมาไอ้พวกกระจอก
โอเค ไปไป เฮ้ยนั่นอะไรอะทุกคนอะ อะไร
<laughs> ตกใจ
คืออะไร What
เข้าไปไง
เฮ้ยกูเห็นดวงตาสีขาวอยู่ตรงนั้นทุกคน
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้มันกระพริบสีขาวเลยดวงตาใครวะไอ้เหี้ย
คนนี้
ไหนวะ
อะไร
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อกูก็ว่าอยู่โอเคไป ไปนี่ไปก่อนเลย
มา
อ๋อ
ตามมาตามมา
เฮียติดตุดมาแล้ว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 เอ้ยโดดไปขึ้นเอ้ยโดดดิเอออ่าอ่าอ่า bug map
เห็นขึ้นได้ยังเนี่ย
ไอ้กู bug map แป๊บนึงอ้าวล่วง map
หาอะไรอีก เรื่องมาเรื่องเยอะจังว่าตากล้องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยเอามึงขึ้นไม่ได้ไอ้บ้าเออมาแล้ว
ไปยัง
มองไงมึง
การที่กูมีปืนเหน็บไว้ที่เอวกูรู้สึกมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยวะเออใช่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆอ่ะ
ใช่วะเฮ้ยทางนี้ทาง
วิธีการไม่หา
มันมัน
ขวาไล่
ชั่นด้วยมันคือแฟชั่น
เราจะตรงหรือจะจะซ้ายดีซ้ายดีกว่าเอาตรงตัว
เลยตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
อาร์
ตรงตรง
ต้องมุ่งหน้าทางตรงใช่ไหม
เออเพราะเรามันเป็นแสงสว่างไว้ทางตรงเราต้องมุ่งหน้าทางแสงสว่างไว้
เออ อ๋อ อ่าไปไปไปงั้นไปเออคนเรานี่เป้าหมายไว้พุ่งชนครับต้องเดินหน้าอย่างเดียวเราจะเลี้ยวเลี้ยวคดคดไม่ได้ อุ้ย ทุกคน
แบบนี้มัน
เมเน่เน่มาดูนั่นไอ้เมฆมาดูนั่น
อะไร
อะไร
มาดูมาดูมาดูเห็นตรงนั้นไหม
ตัวอะไร
เห็นตรงนั้นไหม
ไหนวะ
ตรงนั้น
<laughs> ตัวบัง
ตรงนั้นตรงนั้น
ตัวอะไรจอร์ดี้อะ
ลงมาก่อนโอ้ยมันอยู่ตรงนั้นครับทุกคนคืออะไรไม่รู้
ตัวอะไรวะเนี่ย
กำลังห้วยตรงเตงตรงเตงอยู่ตรงนั้นอะแบบ
น่ากลัวเลย
เฮ้ยไม่น่ากลัวว่ะเอาเรื่องมาไปไปไป
มันทำใจกูสั่นไม่ได้เลย
มึงเปิดเพลงอะไอ้เหี้ยแล้วไม่เปิดเสียงเกมอะมันคืออะไรวะ อะ
โอ๊ะอะไรอะ
อะไรวะ
อะไร
<laughs> ไอ้จอร์ดี้อ่า
อ้าวรวม ไอ้เหี้ยนั่งนั่งอยู่บนวีลแชร์
กูวิ่งมาแล้ววิ่ง
เอาอันนี้วิ่งเหรออ๋อลืม
เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งเอาเอาวิ่งเหรอ เอาชิบหายเอา
รอยเฮียอะไรล่ะ
เอากูตายเลยเอาไปไงอะ เอากูไปไงต่อ
มึงอยู่ข้างล่างแล้วมั้งไหนให้ดูท่าแล้วถ้ามึงไม่มีทางลงต่อ
น่าจะอยู่ด้านล่างแล้ว ใช่
เอากูกูเปิดประตูมาแล้วกูก็มาโผล่ไหนไม่รู้อะตัวอย่างตอนต่อไปตอนนี้พวกเราออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมรู้สึกว่าข้างนอกเนี่ยจะมีสวนสนุกมากมายเลยนะครับมีทั้งเฮอริเคนมีทั้งม้าหมุนมีทั้งเอ่อคุณลุงเฝ้ายามด้วยก็จะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับนะผมจะเจอกับอะไรบ้างแต่รู้สึกว่าเจ้าที่ที่นี่โคตรแรงเลยว่ะแรงมากไม่เอาแล้วอยากกลับบ้านไม่